สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านนะครับ เสร็จแล้วฮะ จากที่เราเห็นกันนะครับ รอบแรกนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ คันนี้ทำเป็นรถเป็นสีอะไรเทาม่วงเขียวนะ มุกเขียวนะฮะ สเต็ปของดีเจกะหลาดที่บอกไปนะฮะเนี่ยด้านตรงด้านในก็จะเห็นด้วยนะครับ มาดูรีวิวด้านในฮะสวยงามนะครับ คันนี้คือพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ลูกค้ากำลังมารับรถนะครับ คันนี้จบราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ ทีแรกรถมาเป็นสีฟ้าเลยนะ แล้วก็กลับเป็นสีเทาตัวนี้นะครับผมสีลูกค้าตั้งเองนะครับ 30,000 บาท ระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะฮะรวมเคลมประกันด้วยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม อู่ทำสีดีเจกาลาดยินดีต้อนรับครับ